สวัสดีค่ะ อิงค่ะ อายุ สิบแปด ปี ตอนนี้เป็นนักศึกษาอยู่ที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยภาคอินเตอร์ค่ะ ก็พอได้ค่ะ แต่ก็คล่องเพราะอิงกูเลยนะคะ ก็เพื่อนแนะนำให้อิงเรียนอิงกูค่ะ เขามีหลายคอร์สให้เลือกมากเลยนะคะ แล้วแต่เราจะสนใจเลยค่ะ อย่างของอิงเนี่ยให้ teacher เขาติวข้อสอบให้ค่ะ ถูกใจมากเลยค่ะ เพราะอย่างอิงนี่นะคะ ก็ไปสอบภาคอินเตอร์ใช่ไหมคะ ก็จะสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยค่ะ ก็การได้คุยกับ teacher ต่างชาติมาแล้วเนี่ยทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็ไม่ตื่นเต้นค่ะ แถม teacher ในอิงกูเนี่ยเขาตั้งใจสอนมากเลยนะคะ ใจเย็นมาก ถามอะไรก็คอยช่วยเราเสมอเลยค่ะ ได้ค่ะ My nickname is Ink. I'm eighteen years old. I come from Joseph Utham School. In my free time, I like to draw some picture and take a photo. My role model is my mother because she can do anything for the thing she loves, and I can do anything for my dream too. My weakness is sometimes I'm too serious, so I don't have enough time to rest. <laughs> Yes, because everybody should have plan B, but this is my first priority. Could you please suggest me if today I do any mistake, so I will improve myself to meet your requirements? ค่ะ อิงก็แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าเหมาะทั้งสำหรับผู้ที่ไม่มีพื้นฐานเลย ไปจนถึงผู้ที่มีพื้นฐานอยู่แล้ว แต่อยากเรียนรู้ภาษาเพิ่มเติมนะคะ ถ้าอยากเรียนภาษาอังกฤษที่ไม่เหมือนใคร เรียนกับคุณครูเจ้าของภาษาด้วยเนี่ย เรียนที่ไหนเวลาไหนก็ได้ อิงแนะนำอิงกูเลยค่ะ